ครับเพจตาอ้วนชวนหิวนะครับผมวันนี้เรามาดู นะครับก๋วยเตี๋ยวหมูแดงเจ้าเก่านะครับเป็นรถ สามล้อนะครับเป็นรถสามล้อแบบอยู่ข้างหน้านะสองล้ออยู่ข้างหน้ามาดูร้านลุงกันเลยครับ อยู่อ่าสามศูนย์สี่นะครับร้านลุงจะอยู่ใกล้โลตัสนะครับคุณผู้ชมดูนะครับน่าทานไหม เราไปดูกันเลยครับ นี่ครับโอ้โห หมูแดงลุงนี่สุดยอดจริงๆเลยครับคุณผู้ชม นี่ ลุงกำลังทำเลยนะนี่ครับ โอ้โห ชม เราดูกันไปพลางๆก่อนนะคุณผู้ชมนะ อ่า ครับน่าทานไหม มีกีมีกระเทียมเจียวหมูแดงนะครับ โอ้โหน่าทานมากคุณลุงครับ ยังไม่ได้สวัสดีคุณลุงเลย <laughs> ขออนุญาตนะคุณลุงนะขอถ่ายก่อนนะครับ นี่ โอ้ลุงให้น่าทานมากเลยคุณผู้ชม ผมผ่านมาหลายรอบแล้วผมเห็นผมว่าจะมาถ่ายผมจะมาซื้อด้วย น่าทานมากเลยอืมดูนะครับคุณผู้ชม
สี่ห้า
นี่โอ้โหไปเสิร์ฟแล้วนี่ครับลูกค้าก็มากินเรื่อยๆนะ นี่ครับ ร้านนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า วัตถุดิบเขามีประมาณนี้นะแล้วก็มีหม้อน้ำซุปเขาเป็นยังไง เดี๋ยวดูหม้อน้ำซุปลุงเป็นยังไงบ้างโหไง
เป็นอย่างนี้
โหน่าทานมากเลยคุณลุง
อันนี้ไม่มี
อ่าอันนี้เป็นน้ำซุป
น้ำน้ำน้ำลวกอย่างเดียว
อันนี้น้ำลวกอันนี้น้ำซุปสำหรับ
น้ำน้ำซุปมันเยอะ
โอ้น้ำซุปนี่ข้นเลยเนี่ย หมูแสดงว่าตุ๋นละเอียดเลยนะลุงเนาะตุ๋นเปื่อยใช้กระดูกขาตั้ง
อืม
โอ้เปื่อยหมดแล้วลุง
เปื่อยเอา
อย่างเงี้ยเข้มข้นมากบอกเลย
เอาออกแล้วเอาออกแล้ว
เออเอาออกไปแล้วเนาะมันหลุดหมดแล้วนะลุงเนาะ นี่โอ้ เราสั่งเมนูอะไรกันดี มาเดี๋ยวเปิดอีกคลิปนึง
ลงจาก